สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับผม แล้วก็สวัสดีเจ้าของรถด้วยนะครับ เจ้าของรถอยู่ต่างประเทศนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้วางใจทีมงานอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผม ก็คันนี้เป็นขงซิ่งสเต็ปสองนะครับ ก็พูดเรื่องขงซิ่งของร้านเราก่อนนะครับ ก็พูดหลายคลิปแล้วแหละเนาะ เราก็อธิบายเหมือนเดิมนะครับ ขงซิ่งเนี่ยของร้านเรามันจะเป็นเทอร์โบประกอบนะครับ ก็คือเทอร์โบที่ผมผลิตตามสเปคของผมเองนะครับผม จะไม่ใช่โบเก่าญี่ปุ่นนะครับ อ่ามันก็จะทำได้ทั้งสองอย่างนะครับ มันไม่เชิงว่าตัวไหนจะดีที่สุด มันก็อยู่ที่ว่าอ่าเราชอบแบบไหนมากกว่านะครับผม มันมีทั้งโบเก่าโบใหม่นะครับ ถ้าโบใหม่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโบตามสเปคนะครับ ก็สเต็ปสองผมจะเป็นเทอร์โบใหม่นะครับผม คันนี้ลูกค้ามีเพิ่มท่อสีเต็มใบสามนิ้วปลายยาว แล้วก็วัด boost หนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวพาไปรีวิววัด boost ติดตั้งยังไงสำหรับรถที่ไม่มีค้ำหลังคานะครับ เห็นลูกค้าหลายท่านถามมานะครับ เรื่องวัด boost อยากติดแต่ไม่อยากใส่ค้ำหลังคานะครับ อันนี้ก็เช็ครั่วซึมให้ลูกค้านะครับผมก่อนจัดส่งนะครับ ก็เป็นคนแก่ใช้เราก็ต้องทำให้ครบจบนะครับ ก็ในเซ็ตเราก็จะมีสปริงให้ในเซ็ตนะครับผม ก็จะมีสปริงมีชุดเทอร์โบมีชุดท่ออะไรให้ครบนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ใส่สปริงอยู่แล้วก็สปริงที่เราแถมให้ก็เอาไว้ไปไล่ว่าตัวไหนจะดีที่สุดนะครับแรงเหลือๆนะครับผมเป็นหลุมเป็นบ่อนิดหนึ่งนะลูกค้า เพราะว่ามันเป็นดินที่เพิ่งเปิดหน้าขึ้นมานะครับสเปคนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ สเต็ปหนึ่งก็อยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวลูกค้าถามผมว่ามีแต่สเต็ปสองหรอแล้วสเต็ปหนึ่งคนไม่นิยมหรอเพราะว่าส่วนใหญ่ที่มองสเต็ปสองนี่ก็คือมันก็อยากสุดนะทุกคนนะเออก็อยากสุดอยากไปได้แรงอยากหอนยาวๆอยาก เออมันก็อยากลั่นๆนะครับผม คนก็เลยเลือกสเปคนี้ส่วนใหญ่นะครับ แต่แต่ถ้าถามผมว่าเรื่องสเปคอื่นๆโบเก่าญี่ปุ่นโบ วี จี เอส ใช้ได้ไหมมันก็เหลือๆนะครับผมเหลือสบายนะครับมัน อยู่ที่เสียงนะครับ คนไม่ชอบเสียงเราก็จะไปบังคับให้ สั่งแบบนั้นแบบนี้มันไม่ได้นะก็เผื่อลูกค้าตัดสินใจนะครับ ครับ สำหรับเรื่องงานติดตั้งก็อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ ก็ใครที่แบบพอเป็นช่างก็สั่งไปติดตั้งเองได้นะครับผม ก็ขอบพระคุณลูกค้านะครับทั้งเจ้าของรถนะครับผมที่มั่นใจทีมงานช่างบิ๊กนะครับผม ตัวไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม รับประกันว่าจบแน่นอนนะครับผมคนแก่ขับสบายนะครับ นี่ครับเราจะพา เราพามาชมขาวัดบูชที่สำหรับลูกค้าที่ไม่อยากใส่ค้ำหลังคานะครับก็จะยึดตรงนี้นะครับผมนะฮะนั่งวัดบูชตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะวัดบูชเข็มทองนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็จะยึดตรงขากระจกนะครับ ฟังเสียงนะครับก่อนปิดท้ายส่งงานนะครับ โอเคนะครับผมหากสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบขอบคุณครับ